สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคุ้นเคยกับการปลูกพลูด่างแบบว่าให้ไต่กับหลักไม้เลื้อยแบบนี้นะคะ นี่ ไต่กับหลักไม้เลื้อยแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะให้ไต่หลักไม้เลื้อยเนี่ยดาวก็มีวิธีเหมือนกันค่ะ ที่จะช่วยทำให้พลูด่างของเราเป็นทรงพุ่มอยู่ในกระถางค่ะ เลื้อยยังไงก็ยังเป็นพุ่มอยู่นะ วิธีที่จะทำเนี่ยก็ง่ายๆ แค่ใช้ไม้ตะเกียบเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระถางที่ดาวจะเอามาทำนะคะ ที่จะให้พลูของเราเนี่ยกลมอยู่ในกระถางนะ ไม่เลื้อยเนี่ยเริ่มเลื้อยแล้วนะคะ ที่เราปลูกเนี่ยก็เริ่มเลื้อยออกนอกกระถางแบบนี้ แต่เราไม่อยากให้เลื้อยค่ะ เราอยากให้กลมๆอยู่ในกระถางนะคะ ตัวช่วยของเราก็จะนี่ค่ะ ใช้เป็นตะเกียบนะคะ ตัวช่วย ตะเกียบ ไปหาตะเกียบมานะคะ แบบนี้ใช้ประมาณสัก ถ้ากระถางเราใหญ่เราก็ใช้หลายอันอยู่นะ แต่อันนี้กระถางเราเล็กเราก็ใช้แค่นี้ค่ะ วิธีการนะคะก็คือจับตะเกียบนะคะ ทิ่มรอบกระถางเลย ขอบขอบกระถางนะคะ นี่ ห่างกันประมาณนึงนะคะ แบบนี้ ตะเกียบ รอบๆกระถาง อันนี้เราประมาณสี่อันก็พอมันก็เริ่มมีนะคะ มีหน่อออกมา เริ่มจะเลื้อยออกมานะคะ พอได้แบบนี้เราก็จับค่ะ จับส่วนที่เลื้อยนะคะ พันกับตะเกียบของเราแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราอยากให้พันไปฝั่งนู้นมั่ง เราก็เนี่ยค่ะ พันมาทางนี้ พันกับตะเกียบ ให้ค้างกับตะเกียบแบบนี้ นี่ อันนี้เราก็ให้ค้างกับตะเกียบ คือให้ตะเกียบเนี่ยช่วยพยุงนะคะ ให้ ให้ส่วนของเนี่ยเขาพันอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวใบเขาก็จะออกมาเองนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวใบเขาก็จะตั้งตรงเองนะคะ แรกๆอาจจะแบบว่าคว่ำบ้างหงายบ้าง เดี๋ยวเขาก็จะหงายหาแสงเองค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอยาวขึ้นมาเราก็พันกับตะเกียบพันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้พลูด่างที่เป็นทรงกลมนะคะ ไม่เลื้อยแน่นอนค่ะกับวิธีนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องตัดด้วยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรามาบอกกันนะคะ กับการทำให้พลูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลูระเบิดแบบนี้พลูด่างหรือพลูไหนๆเนี่ยกลมอยู่ในกระถางสวยๆแบบ ส่วนการบำรุงพลูด่างให้แตกยอดไวนะคะ ใบใหญ่พุ่มใหญ่เนี่ยดาวก็มีสูตรค่ะ สูตรที่เราใช้บำรุงนะคะ เราใช้เป็นนมจืดค่ะ จริงๆก็ครึ่งแก้วนะ แต่เราเติมน้ำผสมให้เต็มแก้วค่ะ น้ำประมาณสองลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วตามด้วยนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำประมาณสองลิตรนะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพื่อให้ผงชูรสเราเนี่ยละลายนะคะ สูตรนี้เนี่ยช่วยทั้งทำให้ใบสวยใบใหญ่ แล้วก็ยังช่วยให้รากเขาออกเร็วด้วยค่ะ พลูด่างเป็นไม้ที่ชอบน้ำค่ะ เรารดได้ทั้งเช้าบ่ายสายเย็นอะไรรดได้หมดเลยนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยดาวก็รดวันละครั้งค่ะ ตรงนี้เป็นพลูด่างที่เราปลูกไว้กับหลักไม้เลื้อยค่ะ หลักไม้เลื้อยเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองไปดูคลิปเก่าๆแล้วได้นะ เราสอนวิธีทำอยู่เนี่ยใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ดีกว่าไปซื้อเขาอีกนะ ที่เห็นใบใหญ่มากๆ อันนี้เป็นพลูแอปเปิลนะคะ และนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับที่เรามาบอกกันนะคะ กับการทำพุ่มให้กับพลูด่างของเราค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกทำหลักไม้เลื้อยก็ทำเป็นทรงพุ่มอย่างที่ดาวบอกไป แล้วก็สูตรการบำรุงก็แสนจะง่ายนะคะ ที่ทำให้พลูด่างของเราเนี่ยสวยได้แบบนี้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่ดาวบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ